ครับ Official
เฮ้ยไม่แล้ววันนี้จะไปไหนครับไอ้แจ็คมันเนี่ย
งั้นไปดูหนังอะพี่ขวาพี่ขวาขวาขวาพี่ขวาขวาเออขวาขวาโอ้ชนชนชนใจเย็นใจเย็น
โอ้แล้วโอเค กูดิฟเข้าซอยแม่งเลย
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
บ้านทางไหนอะ
เออ เดินข้างหน้าเนี่ยแหละพี่ข้างหน้าเนี่ยแหละ
ด้านหน้า
เออเลยไปเลยไปเลยนั่นแหละตรงนั้น
เอา ก็บอกด้านหน้ามึงก็บอกว่าหลังซ้ายมือสิด้านหน้านี่ใครจะไปรู้ล่ะ
อ๋อ
จอดนั้นโอเคเดี๋ยวพี่จอดดีๆก่อนแล้วกันนะเดี๋ยวรถคันอื่นได้มันนี้ต่อ
ซ้ายซ้ายซ้ายพี่ซ้ายซ้ายเออ
โอเคลงได้ไหม
เออผมคุณจะลงได้พี่เดี๋ยวจะพยายามฮึบ
โอเคหลังนี้ใช่ปะกดกิ่งได้ปะ
ใช่พี่ตรงนี้แหละเข้าไปเลยล้อเล่นนะล้อเล่น
เข้าไปเลยเหรอโอ้เล่นกันมา
<laughs>
เอาดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับเธอสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
อุ้ยอุ้ยสวัสดีครับ
อืมพี่
กีฬาพี่ซื้อ
ไอสัตว์กูเป็นพี่มันเนี่ยมึง
อืม
อ๋อ
เกรงใจกูบ้างสิ
อ๋อ
ไอ้เหี้ยกูมาพี่ว่ากลับบ้านกันเถอะ
ไปพี่เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
เอาเอา อ่า
มึงมาถึงมึงก็มุ่งเลยอะเอาสวัสดีครับโอเคขออนุญาตเข้าบ้านนะครับ
มาเข้ามาก่อนครับเข้ามาก่อน เข้ามาก่อนครับ สวัสดีครับ ครับ
อืมก็
ตาม
อุ้ย
ปิดประตูเองด้วย
ตัวตาม สบายเลยครับ
บ้านไอ้แจ็คมันใหญ่เหมือนกันเนี่ย
ใช่ครับใช่มีครับมีน้ำให้ครับ
อ๋อ โอเคครับนั่ง
ครับครับ
โอ้ขอบคุณครับโอ้มีโค้กด้วยว่ะเฮียมันรู้ปะเนี่ยว่าพี่ชอบเป็นโค้กเนี่ย
ครับ
น่าจะรู้
นี่ไอติมไอติมไอติม
อ๋อขอบคุณครับผมครับโอ้โหกูนึกว่าเดลิควีนในเฮียมีทุกอย่างเลย
โอ้โฮไอติม <chuckles>
กูไปแย่งน้องกินอีกกู
ครับผม
อืม <chuckles>
แล้วแจ็คอยู่บ้านนี่แจ็คอยู่กับใครอะ
อยู่คนเดียวครับ
อยู่คนเดียว
ใช่
อ๋อแล้วพ่อแม่อะ
ไปต่างประเทศ
โอ้โห พ่อแม่ไปต่างประเทศเลยไปฮอกวอตส์หรือเปล่าเป็นแม่มดพ่อมดหรือเปล่า
รวยค่ะรวย รวยพี่ อืม
พ่อมันแม่มดพ่อมดหรือเปล่าผมเจอ
เพ้อเจ้อพี่เพ้อเจ้อ เพ้อเจ้อพี่เพ้อเจ้อเออเพ้อเจ้อ
แล้วแบบเดี๋ยวจะไปไหนกันเหรอเห็นมาบอกว่าเดี๋ยวไม่ให้มาตกบ้านไอ้แจ็คแล้วก็เดี๋ยวมาจะไปอะไรกับแจ็คนะ
ไปดูหนังเลย
ไปดูหนังไปดูที่ไหนอะ
ใช่ เมเจอร์เมเจอร์
เมเจอร์เหรอลาดพร้าวเหรอ
ใช่พี่ลาดพร้าว
ลาดพร้าวมีเหรอวะเฮีย อ๋อก็คือเดี๋ยวจะไปดูหนังกันถูกว่าถูกเป็นไหมให้มันจะฮาโฟก
อา
ฮะ
ถูกต้องไหมครับใช่ไหมถูกต้องใช่ไหม
ฮะ
ใช่ใช่ใช่
นั้นเอาดีได้ไหมพี่แบบเดี๋ยวคือ ไม่อะต้องขออนุญาตแม่กับพ่อก่อนว่าออกนอกบ้านไปกับแฟนอะไรเงี้ยเพราะแม่เขายังเป็นห่วงอยู่ไง
อืม
เดี๋ยวเชิญที่โซฟาก่อนก็ได้ ไม่พี่ต้องถ่ายให้แม่ดูไง
เชิญที่โซฟา
มาเดี๋ยวพี่ต้องถ่ายให้แม่ดูเพราะว่า
<clears throat>
เฮ้ย
ไอ้แจ็คเอ้ยมึงก็เกรงใจกูหน่อยเถอะกูเป็นพี่มันเนี่ยมึงนั่งห่างหน่อยก็ได้มาขยับมาลูก
เฮ้ย
เอ๊บ ฮึบ
ครับ
โอ้โหไอ้เหี้ยมึงไม่เอากาวตาช้าติดมือแตกเลยแหละไอ้สัตว์ไม่ต้องห่างกันเลย
<laughs>
ก็คือแม่จะแบบอยากรู้ว่าคือน้องมายเพิ่งมาบอกว่าสองคนเนี้ยเขาเพิ่งคบกันว่าแบบเราเพิ่งคบกันยังไงอะไรไม่ใช่ไหมฮะโอ้ยลิ้นเป็นเหี้ยอะไรวะเนี่ย
อ้อ อ้าว
สบาย
โอเคก็คือแม่บอกว่าถ้าน้องมายอยู่บ้านพี่แจ็คอะไรแรกให้ถ่ายรูปมาถ่ายคลิปให้ดูหน่อยอะไรเงี้ยแม่เขามีคำถามมาให้
อา
แม่เขาจะถามว่าแบบเจอกันได้ไงอะไรเงี้ยเดี๋ยวถามเดี๋ยวเริ่มจากแจ็คลองเล่าเนี่ยหน่อยว่าแบบเจอน้องมายได้ที่ไหนอะไรเงี้ย
โอ้ตอนผมเจอข้างทางครับเห็นเขาเรา
<chuckles>
กำลังคุ้ยขยะอยู่เลยผมเลยแบบเข้าไปทัก
โอ้กูว่าไม่ใช่น้องกูแล้วคุยขยะเนี่ยกูน่าจะเป็นมึงมากกว่าเนี่ย
ใช่เหรอ ใช่เหรอ
น้องกูเป็นคนดีเป็นคนน่ารักเกรดสี่ทุกวิชาตั้งแต่เล็กจนโตคือจะเป็นเด็กมีวินัยคะแนนไม่เคยหักจะเป็นแบบผู้ชายไม่เคยยุ่งเลยนะเองเป็นแฟนคนแรกของน้องเลยนะเว้ย
เดี๋ยวพี่ อืม
นี
อ๋อ่
เฮ้ยพูดความจริงนะเนี่ย
เฮ้ย
ถามน้องไม้ได้ใช่ไหมไม้
ใช่พี่ใช่
ทำไมน้องกูดูก้ำกึ่งวะ
แม่ แปลก
เออเนี่ยนั่นเดี๋ยวลองให้ไม้เล่าบ้างว่ามาเจอแจ็คได้ที่ไหนเจอยังไงอะไรแบบเนี้ย
อืม เขาบอกว่าอะไรนะเขาบอกว่าคุณหนูคุยขยะอยู่ใช่ไหม
ๆคุ้ยขยะ
อ้าวมึงคุยขยะจริงเหรอเนี่ย
ไม่หนู ไม่ใช่คือหนูไอ้นี่แบบเดินอยู่ข้างทางไงแล้วเออเขาเดินมาเจอขับมาเจออะไรอย่างงี้เออเออไม่ได้แบบไม่ได้คุยขยะอยู่
อ๋อคืออ๋อก็เหมือนแบบเราไปเดิน
อ๋อเหรอ
street อะไรเนี่ยแบบเป็นถนนที่มีของกินอะไรใช่ไหมไปเจอกันแบบนี้ใช่ไหม
นะ ประมาณนั้น
ไอ้ทีนี้ไปบอกน้องกูขยะกูตบหัวแดนเลยสัตว์
เอานึกว่าทีอะไรอยู่
เออนั่นแหละ มีคำถามอีกข้อนึงคือแม่กับป๊าอยากรู้ว่าเราเนี่ยคบกันมานานขนาดไหนแล้ว
อือหือ
คบกันมานานขนาดไหนแล้ว
ก็
2 เดือนยัง 2 เดือนยัง
ประมาณสองเดือนครับสองเดือนสองเดือนแล้ว
สองเดือน เออเนี่ยอุ้ยอุ้ยเขาถามว่าคบกันวันที่เท่าไหร่อะไรเงี้ยคบกันวันที่เท่าไหร่เดือนอะไรปีอะไรถ้าตอบผิดบ้านแตกหรือเปล่านะอะไรแบบเนี้ยเขาบอกมา
วันไหนอะ วันไหน
เอาแล้วความรักคุยเนี่ยจำเหี้ยอะไรไม่ได้เลย
<laughs> วันที่แปดวันที่แปด
วันที่8เดือน
เดือนมีนา
แล้วก็ประมาณ2 เดือนจะก็คือเดี๋ยวเดือนหน้าก็เข้าเดือนที่3แล้วถูกไหมนั่น
ใช่
ครับ
แหละก็เดือนที่3ก็แม่บอกว่าเดี๋ยวให้เชิญพี่แจ็คเนี่ยไปบ้านเราบ้างเราจะแบบเออไปกินข้าวกันใช่ไหมไปสะดวกใช่ไหมเดือนหน้าประมาณวันที่พวกสัก14
ครับ
15อะไรเงี้ยสะดวกใช่ไหม
อ๋อได้ครับได้
อ่านั่นแหละโอเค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 เดี๋ยวส่งให้ป้ามามึงนะ
อืม
ฮัลโหลป้าไม่ได้มากินท่อมมาส่งไอ้นี่มาส่งน้องสาวไม่ใช่ลูกเลิกกินท่อมแล้วอะไรเนี่ยมันถูกกฎหมายแล้วป้าโอเคแค่นี้แหละแค่นี้แหละเอาแล้วไปขโมยรีโมทเขาทำไมล่ะ
เพื่อเปิดทีวีรอไงเห็นยังไม่ไปอะไรอย่างงี้
อ๋อแล้วสรุปเออลืมถามเลยว่าจะไปดูหนังอะจะไปดูหนังเรื่องอะไรกันนะ
ตอนแรกจะไปดูโฟคิงครับแต่มันไม่มีละ
มันไอเฮียโฟคิงออกตั้งนานแล้วมันใน Netflix ก็มีโฟคิงอ่ะ
นี่ทีวีมีไว้ทำอะไร
อ๋อ
เอ
<chuckles> ไปดู
อไม่ตอนนี้หนังอะไรมาแรงอ่ะ Fast กำลังจะเข้านะ Fast 10เชี่ยน่าดูเหมือนกันนะพี่ขอไปดูด้วยได้ปะ
ฟาสฟาส ใช่ ไม่ไปไม่ให้ไปครับ
นะไปดูด้วยดูกันดูหลายๆคนสนุกใช่ไหม
ไม่เอา เต็มครับเต็มเต็มเต็ม
นี่คนเยอะนี่
เต็มไม่แล้วคือเอ้ยเดี๋ยวพี่ลืมเลยไปกันสองคนเหรอเป็นเด็กไปได้ไปกันสองคนเหรอไปไม่ได้สองคนเนี่ย
ใช่ครับ ไปกันสามคนมีเพื่อนผมด้วย
มีเพื่อนอ๋อเพื่อนผู้หญิงใช่ไหมโอ้โล่งใจ
ผู้ชาย
อ้าวไอ้เฮีย มึงบ้าไปได้น้องเป็นผู้หญิงคนเดียวปั๊บอะไรอะเจ๊
สองหนึ่งไง
สองหนึ่งเฮียอะไร
โอ้โฮ
น้องเป็นผู้หญิงไงแจ๊คมึงให้เกียรติหน่อยได้ไหม เฮ้ยมากับบ้านเถอะพี่ไม่โอเคว่ะ
เออหยอกหยอกครับหยอกหยอกหยอก
<chuckles>
เออก็คือไปกันแล้วจะไปกันตอนไหนยังไงอะ
อีกไม่กี่วันนะพี่
ฮะมึง
อีกไม่กี่ชั่วโมงหรือเปล่า
ไป
อีกไม่กี่วัน
อีกไม่กี่ชั่วโมง
อีกไม่กี่วันคือ
ให้นอนค้างไง
ไม่นอนไม่นอนครับไปดูวันนี้กลับบ้าน
ไปเลย <chuckles>
ถ้าไม่ดูวันนี้ก็กลับบ้านเลยมากลับบ้านเลย
ไม่เอา เอา
จะดูวันนี้หรือว่าใช้น้องกูค้างคืนอะต่อมา
เอาวันนี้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 
เออเดี๋ยวตอนนี้กี่โมงตอนนี้หนังอาจจะเข้าสัก 2 ทุ่มพี่มารับถ้ามาถึงบ้านกูจะแจ้งความจับ โอเค
โอ้โฮ
โอ้
โอเคนั้นเดี๋ยวพี่กลับก่อนเพราะว่าเดี๋ยวพี่ไปช่วยป้าปลูกต้นไม้อนุรักษ์โลกก่อน
โอเคโอเค
แล้วโอ้โฮโอเคพี่
โอเค โอเคโอเค
ต้นไม้อะไรอะต้นอะไรอะ
โอเคฮะ ต้นกระต้อม
ต้นอะไร
เป็น
ไม่ใช่
อ๋อ
กระท่อม
ผิดศีลกฎหมายกระต้อมกระต้อมมันนี่มันกระต้อม เดี๋ยวพี่กลับบ้านแล้วเจอกันเจอกันเอ้ามาเห็นกุญแจรถพี่ปะ
ไม่เห็นนะพี่ไม่
เอ้า
เอา
พี่ลืมไว้ไหนหรือเปล่าพี่
ไอ้หนุ่มนี่รถเสียปะเนี่ย
เอานี่ไงเพื่อนผมเนี่ย
อ๋อแล้วเพื่อนมึงรถเสียไปไงอะ
อ๋อนี่
สวัสดีครับ
เพื่อนบาสนี่ไงนี่ไงพี่อ่ะ
ว่าไงอะเพื่อนเหรอเพื่อนแจ็ค
เอาไอ้หนุ่มรถเสีย
ใช่นี่เป็นพี่ชายของแฟนผมไง
ใช่ครับใช่
เดี๋ยวเอารถขึ้นหลังกระบะพี่ก็ได้เพื่อนเพื่อนกันใช่ปะเออเดี๋ยวพี่เอาไปซ่อมให้เอ้าแล้วไปไงยังไงอะโอ้โหโยนให้กูด้วยไอสัตว์เอาซ่อมเองเลยมึงไป
ใช่ใช่ โอ้โห
<laughs>
หยอกหยอกหยอกเออนั้นเดี๋ยวพี่กลับบ้านแล้วเวงก็ไปเข้าบ้านเถอะจวดน้องสาวพี่
ไอ้เหี้ย
เออเออ
โอเคครับโอเคโอเคโอเค
บอกด้วยน้องสาวถ้าเกิดอะไรขึ้นมึงติดคุกนะกูบอกก่อนน้องกูไม่ถึง 18นะครับ
ไปครับ <chuckles> ไม่มีอะไรหรอก
ไป โอเคเข้าบ้านเจอกันน้องเสียหายฝากดูแลด้วย
ไปไป โอเคครับ
ไม่ดูแลได้ไหมอ่ะ
เอาไอ้เฮียนี่มึงใครเนี่ยกูตบหัวแดนเลยสัตว์ไป
แล้วมึงใครอ่ะ
ก็กูเป็นพี่สาวเขาเป็นเฮียอะไรอ่ะ
เอาใจเย็นใจเย็น
อ่าขอโทษครับขอโทษครับพี่ขอโทษ
มึงเห็นกูไปทนหิวแก่เบียร์เหรอ
นี่
สถุนเชิญครับไอ้
โอเค
กูแจ็คทำไมวะ
สรุปไม่เอาใช่ไหมสรุปไม่เอาใช่ไหม
ไม่เอา
เอา
กูก็เดินเก็บอยู่ดีไอ้เฮียมึงก็รู้มึงก็เข้าบ้านไปสิ
<chuckles>
เออเจอกันไปเดี๋ยวพี่ปิดประตูให้
มีใครอยู่บ้านไหมครับ
ครับ โอ้อยู่นี่ไง
มึงก็เข้าบ้านไปถึงได้ปิดประตูมึง
เอา เธอมานี่มานี่น่ะ
เป็นห่วงน้องสาวกูเนี่ย
มานี่มานี่นี่ไงเพื่อน
เอา
เอา
อ่า
เอา แล้ว
เออ
มองหน้ากันทำไมแล้วไม่พูดเลย
เออ
มึงจะเวิร์ดไหมน้องสาวกูสวยอะ
นี่ไงเพื่อนเขาไงคนเนี้ย
ไม่มีอะไรไม่มีอะไร
นี่ไง
ฮะ
นี่ไงเพื่อนเนี่ย
ฮะ
แฟนเราเองแฟนเราเอง
ฮะ
ไม่มีอะไรไม่มีอะไร
เอาไอ้หนุ่มมึงเหวอเลยเนี่ยมึงเห็นน้องสาวกูสวยแล้วมึงเหวอ
เอา
อันนั้นหมายหรือเปล่า
เออ
เอารู้จักกันเหรอ
พอมึงมาแล้วมันก็เออเนี่ยมึงเป็นอะไรเนี่ยมึงใครเนี่ยหัวเขียว
ฮะ
อ๋อก็พูดมาสิ
หมายแฟนกู
เอาแล้วมึงตีน้องสาวกูทำไมอะ
เอา เป็นอะไรแฟนผมไง
อะไร เอา
เอา
ไม่
อะไรแฟนอะไรอะไร
อะไร
อะไร ไม่แล้วไม่แล้วเขามาอยู่บ้านมึงได้ไง
อะไรนะ อะไรนะ เอาแฟนผมไง
แล้วมึงเอาไง
ใช่ไหมเอาแล้วไงอ่ะ
กู โทรศัพท์ฟาดหัวมึงนะ
เอามีไม้เอาดิอะไร
ไอ้เหี้ยไม้
พี่เราไปกันดีกว่าพี่
เอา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 
ไอ้ไม้เหี้ยอะไรเนี่ยไม้
พี่
เอาเอา
ไม่คือหนูแค่ พอดีแบบ
เอ้ยเอ้ยเดี๋ยวเราไปไหนกันแล้ววะเอา
ไอ้ไม้เนี่ยมึงบอกว่ามึงมีแฟนคนเดียวแล้ว
เราไปไหนอ่ะ
ไปไหน
อะไรอะ
เอาเราไป
ไป
ไม่
ไหนอ่ะ
ไหนอ่ะเอา
คนนึงมีตังค์อีกคนเขาก็
เอา
ไปไหนอ่ะเอาเอาเธอ
แบบหน้าตาดีไงพี่เออไม่มีอะไรรีบไปเถอะ
เอ้าแล้วสองคนนั้นใครอะ
เอามานี่กลับมานี่
อะไรนะสองคนนั้นน่ะพี่บาสกับพี่แจ็คไงไปเถอะเร็วเร็ว
เอา
เอ้าแล้วเขาไปเลยมึงอะ
เร็วเร็ว เขาก็เป็นแฟนหนูทั้งคู่อะไรผัวทั้งคู่เลย
โอ้โหไอ้เหี้ยแล้วมึงมันตีกันไอ้เหี้ยก็โฟคิงไอ้สัส
เธอรู้ตัวบ้างไหมว่าคนคนนี้นั้นรักเธอหมดหัวใจ รู้ตัวบ้างไหม เธอ รู้ตัวบ้างไหมว่าคนคนนี้นั้นรักเธอหมดหัวใจ รู้ตัวบ้างไหมรู้ตัวบ้างไหม